สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับผม สำหรับมื้อนี้แจ็คซ่าพาแซบนะครับผม สิชวนพี่ชวนน้องมากินก้อยดิบเด้อครับเด้อพี่น้อง ก้อยดิบพร้อมกับต้มขมเด้อครับเด้อ มื้อนี้ใส่ฝีมือเจ้าของเลยนะครับผม ใส่เจ้าของเอง เฮ็ดเจ้าของเองเลย ไปซื้อเนื้อมาแต่ตลาดนะครับผม ก็มาซอยๆๆๆ นะครับผม ซอยก้อยเจ้าของเลย แล้วก็ต้มนะฮะ ต้มเนื้อเป็นทั้งเศษ เป็นทั้งเอ็น เป็นทั้งอันนี้เด้อครับเด้อ ต้มแซ่บๆ เลยนะครับ มาพี่น้องมา มาพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาแซ่บๆ กับแจ็คซ่าพาแซบเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ หลายๆ ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผม ซอยเชียร์ ซอยเบิ่งคลิป ซอยแชร์ ซอยหยัง ซอยติดตามกันนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ แจ็คซ่าพาแซบก็สิบ่ลืมพระคุณพ่อแม่พี่น้องดอกครับผม แต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้นะครับผม กินข้าวก่อนนะฮะ กินต้มนะครับผม ซดต้มขมๆ นะครับ แล้วก็ผักชีลำเข้าไปนะครับผม ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นะฮะ ตามด้วยก้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยแซ่บๆ นะฮะ แล้วก็จัดต้มขมๆ อีกจักลงคอหนึ่งนะครับผม มื้อนี้บ่ได้ใส่บักสองซาวเด้อครับเด้อพี่น้อง พอดีลืมนะฮะ ไปตลาดลืมซื้อมานะ ก็เลยบ่ได้ใส่บักสองซาวมานำนะ ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆ เบิ่งกันให้จบคลิปเด้อครับเด้อ ก็สิขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่คู่สู่คนนะครับผม ขอให้ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อพี่น้อง